ผมสู้ศึก ส.พันนุชครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆตั้งแต่ต่อยไฟต์ที่แล้วไปครับ
อ๋อต่อยไฟต์ที่แล้วเสร็จแล้วก็กลับไปก็พักนิดนึงแล้วเข้าซ้อมเลย
ครับ อาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ส.พันนุชครับเหมือนเดิม
ก็อยู่ที่เดิมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับ มีพี่ตัวใหญ่อยู่ครับแล้วก็พี่ปักโจ้กับมวยปั้มครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165เอ้ย168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
61ครับ 61
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
<laughs> แล้ววันนี้เราเจอกับ ชาติสิงห์เนาะ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูบนเวทีดีกว่าครับ <laughs> มีเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเพราะว่าเราต่อยไฟต์แล้วนี่เราต่อยเวทเท่าไหร่วะนะ
ไม่เคยเจอ น่าจะเวทไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วครับ
แต่วันนั้นก็ชนะมาใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เลยเข้าต่อไฟต์สองเลย
ครับผม
แล้ววันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
แต่122ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมอย่างนี้
ไม่ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปชั่งนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะ ตอนแรกมาเกินนิดหน่อยนะครับตอน
คิดว่าก็มานิดๆหน่อยๆเนาะคือเหมือนมายืดเส้นยืดสายแต่ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับแต่ ครับผม ปกติดีครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ ความฟิต
น่าจะ ก็เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่ 100% แล้วเนาะสมบูรณ์แล้วเพราะเราขยับมาไฟต์นึงแล้ว
ครับซ้อมมาดี ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมาเลย
น่าจะ100กว่าได้ครับ
100 กว่าไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับแพ้ชนะก็อยู่แค่ครับแต่วันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม